สรุปผลบอลพรีเมียร์ลีก week ที่ เก้า โดยสังเวียนสนามหญ้า มาครับทุกคนมาดูผลในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กันนะครับ คู่แรกก็เป็นแมนซีชนะเซาแธมป์ตันไปได้ หนึ่งศูนย์ นะ แอสตันวิลล่าเสมอกับบอร์นมัธ หนึ่งหนึ่ง ไบรตันเสมอกับวูฟ สองสอง นะครับ แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดชนะอิปสวิชทาวน์ สี่สาม นะครับ เอเวอร์ตันเสมอฟูแล่ม หนึ่งหนึ่ง ครับมาต่อกันที่ผลวันอาทิตย์ครับทุกคนครับ แค่คู่แรกก็โอ้โหเกินคาดแล้วฮะเวสต์แฮมชนะแมนยู สองหนึ่ง นะครับ หลังจากเกมนี้นะครับเทนฮากก็โดนไล่ออกตามไปเลยครับทุกคนครับ <laughs> ก็ติดตามข่าวกันนะครับ เร็วๆนี้ก็จะมีว่าที่โค้ชใหม่มาแล้วนะทุกคนนะ คู่ที่สองครับเชลซีชนะนิวคาสเซิล สองหนึ่ง คู่ที่สามคริสตัลพาเลซชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็อาร์เซนอลคู่สุดท้ายเสมอกับลิเวอร์พูล สองสอง ครับอัปเดตตารางคะแนนกันครับทุกคนครับสำหรับใน week ที่ เก้า นะฮะก็มี หนึ่ง ทีมนะครับที่ขึ้นมาอยู่ top five แทนที่ไบรตันแล้วนั่นก็คือเชลซีนั่นเองครับมี สิบเจ็ด คะแนนนะครับอันดับหนึ่งก็ยังเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่นะครับยังเหนียวแน่นนะฮะมี ยี่สิบสาม คะแนนครับอันดับสองก็เป็นลิเวอร์พูลตามมาติดๆเลยห่างแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นครับสำหรับจ่าฝูงในแดนใต้ยังไงเนี่ยมีอัปเดตไหมเฮ้ยมีทุกคนครับก็เป็นบอร์นมัธนะครับขึ้นมาแทนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตอนนี้ก็มีอยู่ สิบสอง คะแนนนะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับอยู่อันดับ สิบห้า ส่วน สาม อันดับท้ายนะครับก็ยังคงเป็นอิปสวิชทาวน์วูฟแฮมตันแล้วก็เซาท์แฮมตันเหมือนเดิมครับน่าเป็นห่วงมากตอนนี้นะครับเอเวอร์ตันกับพาเลซก็รอดตายขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาหายใจบนน้ำได้แล้วนะครับผม top five ดาวซัลโวอาทิตย์นี้นะครับทุกคนก็โอ้โหยิงกันกระจายครับก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเรื่องของอันดับนะครับแต่อันดับหนึ่งเนี่ยก็ยังคงเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์อยู่นะครับก็ซัดไป สิบเอ็ด ประตูแล้วนะฮะอันดับสองไบอันเอมบริโมยิงอีกแล้วสำหรับโอ้โหไอตัวนี้มันอันตรายจริงๆนะฮะอันดับสามก็เป็นเดอะหนาวเหน็บของเรานั่นเองนะฮะน้องโคพาวเมอร์นะครับก็ยิงเพิ่มมาหนึ่งลูกนะครับในเกมพบนิวคาสเซิลนะอันดับที่สี่ครับคริสวูดนะครับจากนอตติงแฮมฟอเรสต์นะฮะก็ยิงเจ็ดลูกแล้วโหน่ากลัวครับคริสวูดเนี่ยกับฟอเรสต์ปีนี้อันตรายมากนะครับแล้วก็อันดับที่ห้าครับเป็นนิโคลัสแจ็กสันนะครับก็ยิงหนึ่งประตูนะครับในแมตช์ที่พบกับนิวคาสเซิลครับทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปผลบอลคลิปนี้ที่ผมอัปเดตช้าไปหน่อยนะฮะพอดีเมื่อวานเนี่ยผมอัพคลิปไปแล้วแต่ตั้งเวลาผิดนะครับต้องขออภัยด้วยที่ได้ดูกันช้านะครับทุกคนครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องด้วยขอบคุณสำหรับการรับชมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ